इतिहास (थाई भाषा)।
ประวัติศาสตร์ ภาษาไทย
प्रागितिहास।
ยุคก่อนประวัติศาสตร์
हिमयुग।
ยุคน้ำแข็ง
पाषाण युग।
ยุคหิน
कांस्य युग।
ยุคสัมฤทธิ์
लौह युग।
ยุคเหล็ก
प्राचीन इतिहास।
สมัยโบราณ
मध्ययुग।
สมัยกลาง
नूतनतम युग।
สมัยโฮโลซีน
सामंतवाद।
ระบบฟิวดัล
साम्राज्य।
จักรวรรดิ
उपनिवेशवाद।
ลัทธิอาณานิคม
पुनर्जागरण।
สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา
यूरोपीय धर्मसुधार।
การปฏิรูปศาสนาฝ่ายโปรเตสแตนต์
औद्योगिक क्रांति।
การปฏิวัติอุตสาหกรรม
राजतन्त्र।
ราชาธิปไตย
राष्ट्र।
ชาติ
जनजाति।
เผ่า
पुरालेख।
จดหมายเหตุ
गढ़।
ปราสาท
शान्ति।
สันติภาพ
युद्ध।
สงคราม
सन्धि।
สนธิสัญญา
राजा।
กษัตริย์
प्रथम विश्व युद्ध।
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
द्वितीय विश्व युद्ध।
สงครามโลกครั้งที่สอง
घेरा।
การล้อม
सभ्यता।
อารยธรรม
लड़ाई।
การสู้รบ
सामंत।
อัศวิน
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา